ว่ากันต่อสิ เออมันมีประเด็นอะไรอีกเนี่ยเออเมื่อวานนี้คุณเศรษฐากลับก่อนนะ
ค่ะท่านนายกกลับก่อน
กลับลงมานักข่าวถามถึงประเด็นเนี่ยมีการใช้ถ้อยคำเออรอบนี้ยังไม่เห็นคุณเศรษฐาโต้ตอบนะ
อืม
รอบที่แล้วมีความดุเดือด
ค่ะ
เห็นเมื่อวานนี้บอกแต่ทำมองว่าสีสันเป็นยังไงเหรอ
ท่านนายกฟังการอภิปรายวันนี้เป็นไงบ้างคะ มีหลายคำที่แบบว่าค่อนข้างใช้คำ รุนแรง
ครับก็บางทีมันก็ต้องดูนิดนึงด้วยเหมือนกันนะครับที่บอกว่าที่การทำงบทำแบบอะไรนะจะต้องใช้แว่นขยายสายตาสั้นอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะมันก็ ก็เป็นก็เป็นสีสันการเมืองครับไม่ได้ก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับก็เราก็ตั้งใจทำกันอยู่แล้วแต่ว่า ก็หวังว่าคนทำข้าราชการประจำที่เขาทำกันมาเขาคงไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับเพราะเขาเสียเวลาในการทำเยอะเหลือเกินเขาก็ใส่ใส่กายใส่ใจเข้าไปพอสมควรแล้วก็มาใช้คำพูดด้อยค่ามันก็ นะครับไม่เป็นไรหรอกครับก็ทราบอยู่ว่าเป็นเรื่องของสีสันการเมืองครับ เมื่อเช้าอุตส่าห์มาก็สาวเช้าเลย สายตั้งนานครับเจอครับโอ้โหผมมานี่แปดโมงเท่าไหร่ถอยเลยครับถอยเลยครับแปดโมงยี่สิบสามห้ามาถึงแล้ว เขาเริ่มเมื่อเก้าโมงสี่สิบเลย
ท่านนายกค่ะ
ครับ
นายก
ครับครับ
กำลังใจนายกค่ะ
โอ้มาอีกแล้วครับขอบคุณครับ
ท่านนายกค่ะ
ขอบคุณครับ
ให้กำลังใจนายกนะคะ
ขอบคุณครับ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  สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณนายกมากค่ะท่านผู้การขอบคุณนะคะ
เมื่อวานนี้เห็นเดินคู่กันออกมาเนี่ย คุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นสสนะ เมื่อวานนี้มาสภา ก็ปรากฏว่ามาเหมือนกับมาติดตามและให้กำลังใจบรรดาลูกพรรคที่จะลุกขึ้นอภิปรายใช่ไหม
เห็นว่ามาสมาสภาเป็นครั้งแรกเลยนะคะมาให้กำลังใจสส
อ่าแล้วยังไง
จริงๆนักข่าวพยายามจะถามด้วยเพราะคือตอนเย็นนะคุณอุ๊งอิ๊งกลับพร้อมท่านนายก
ที่คุณศิริกัญญาพูดตัดงบซอฟต์พาวเวอร์ไม่สนลูกใคร
เออนักข่าวถามประเด็นนี้ด้วย
อุ้ยลูกใครคือใคร หมายถึงคุณแพทองธารเป็นลูกใครเหรอแล้วยังไง
ค่ะ คุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่ายิ้มรับค่ะแล้วก็หัวเราะแล้วก็บอกวันนี้มาให้กำลังใจสสของพรรคเห็นว่าซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้ด้วยนะคะ
คนแซวบอกว่าตัดงบซอฟต์พาวเวอร์ไม่สนลูกใครเลย ไม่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 แจ้งเลยเหรอคุณอิง
อะไรสอสอไหมคะ
อะไรนะคะ
พี่ได้กำชับอะไรสอสอไหมคะ
อ๋อให้กำลังใจมาให้กำลังใจค่ะ แล้วก็เอ่อมี ซื้อซื้อข้าวมาฝาก ค่ะ ซื้อข้าวซื้อขนมมาฝากค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจ
รอบนี้สสบอกว่าหนักใจไหมคะกับการอภิปราย
อ๋อไม่เลยนะเขาดูเขาดูพร้อมกันค่ะ มีเวลาเตรียมตัวท่านนายกไปแล้วเหรอคะ
โอ้ยตายแล้ว
อ๋อแล้ว
โอเค
เดี๋ยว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 รอรถก่อนนะคะ
ใช่ให้กำลังใจค่ะ วันนี้ไม่ไม่ได้มีอะไร เพราะว่าจริง ๆ ไม่เคยเข้าวันนี้เข้าวันแรก
ใช่
ให้กำลังใจ
บรรยากาศสภาเป็นไงคะคุณอิง
ดีค่ะ เดินข้างในยังจำทางไว้ได้เลย
เข้ามาวันแรกก็โดนแซวเลยคุณอิงนิดนึง ยิ้มรับอะฮะ
ยิ้มรับค่ะยิ้มรับ
ขอบคุณครับ
นี่ ท่านผู้ชม